สโมสรต้นสังกัดจ่อคิวนักตบลูกยางสาวไทยที่ไปลุยลีกต่างประเทศ เพื่อให้เซ็นสัญญาต่อในฤดูกาลหน้าค่ะ มีรายละเอียดยังไงแอดจะนำมาเล่าให้ทุกคนได้ทราบกันค่ะ ณ เวลานี้นะคะลีกของแต่ละประเทศ เริ่มเข้าในช่วงเลกที่ 2 แล้ว เลกแรกนะคะ แต่ละลีกแข่งกันไปประมาณ 10 กว่าสัปดาห์ 10 นิดๆ หลังจากนี้จะเปิดฤดูกาลในช่วงเลกที่ 2 แล้วนะคะ ในเลกแรกทัพนักตบลูกยางสาวไทยที่ไปลุยลีกต่างประเทศ ในช่วงเลกแรกตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยนะคะ มีทั้งหมด 6 คน คนแรกนะคะ เพียวอัจฉราพร คงยศ บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีบีม พิมพิชญา ก๊กรัมย์แนน ทัดดาว นึกแจ้งเตยหัตถยาบำรุงสุข และโมเมธนชาสุขสดค่ะ ในเลกแรกรวม 6 คนค่ะ ใน 6 สาวที่ไปแข่งในเลกแรกนะคะ มี 6 คน เพียวบุ๋มบิ๋มบีมแนนเตยโมเม มี 3 คนที่สังกัดต้นสังกัดเนี่ย ได้ยื่นข้อเสนอจ่อคิวยื่นเสนอแล้วว่า อยากให้พวกคุณเซ็นสัญญาต่อในฤดูกาลหน้าเลย ในช่วงเลกแรกนะคะ หรือตั้งแต่ต้นฤดูกาลนักตบลูกยางสาวไทยทั้ง 6 คนที่ไปลุยลีกต่างประเทศเนี่ย ทั้งลีกตุรกีและลีกญี่ปุ่นทำผลงานได้ค่อนข้างดีมาก หลายคนติด MVP อีกหลายคนติด top score top 5 เลยด้วยซ้ำค่ะ คือนักตบสาวไทยที่ไปลุยลีกต่างประเทศในเลกแรกนะคะ ได้เหมือนแบบสร้างปรากฏการณ์ให้แฟนๆทั่วโลกแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยได้ค่อนข้างมหัศจรรย์นะ น่าทึ่ง น่าอึ้งมาก ฟอร์มการเล่นเป็นไปในแนวทางที่ดีมาก พาเพื่อนร่วมทีม พาทีมนำชัยชนะมาหลายแมตช์และที่สำคัญนะคะ พัฒนาการของบางคน ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมาก ดีขึ้นในทุก skill ที่ตนเองเคยมีด้วยซ้ำโห แอดดูคือถ้าใครติดตามวอลเลย์บอลมาตลอดจะเห็นเลยว่าแต่ละคนมีความเปลี่ยนแปลงในด้านไหนมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไร หุยดีค่ะ ณ เวลานี้จ่อคิวเพียง 3 คนนะคะ จาก 6 คน ก็คือสาวไทยทั้ง 6 คนตอนนี้จ่อคิว 3 คนแล้วค่ะ และเช่นเคยนะคะ แอดก็ต้องขออภัยด้วยเพราะแอดไม่สามารถบอกได้จริงๆนะคะ เรื่องการเซ็นสัญญาอะไรต่างๆ นานา เพราะต้องให้เจ้าตัวหรือต้นสังกัดประกาศอย่างเป็นทางการ แอดเลยอยากให้แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยเนี่ยแหละค่ะ มาทายกันละกัน ยังไงทุกคนก็ต้องมีถูกอยู่แล้ว เพราะ 3 ใน 6 ยังไงก็มีถูกอยู่แล้วค่ะ ถ้าแฟนๆวอลเลย์บอลไทย 3 คนใน 6 คน ถูกจ่อคิวเซ็นสัญญา เพื่อแข่งในฤดูกาลหน้านู้นอีกแล้วนะคะ ต้องบอกว่ายังไม่จบฤดูกาลนี้เลย จ่อคิวให้เซ็นในฤดูกาลหน้าแล้ว ปังแค่ไหน เลิศแค่ไหนสำหรับสาวไทย โอ้โห ทายกันมานะคะ เพียวอัจฉราพร คงยศ บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรี แนนทัดดาว นึกแจ้ง เตยหัตถยาบำรุงสุข โมเมธนชา และบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์ค่ะแอดพูดเลยนะคะ ณเวลานี้เท่านั้นนะคะ ที่จ่อคิวให้เซ็นถึง 3 คน ในอนาคตอาจจะจ่อคิวให้เซ็นทุกคนเลยก็ได้ที่ไปลุยลีกต่างประเทศ เพราะฟอร์มของแต่ละคนดีจริงนะคะ พอมาอยู่ในทีมแต่ละทีมเห็นได้ชัดเลยว่า ใครพาทีมนำชัยชนะ และใครเป็นตัวสมดุลให้กับทีม โอ้โห สาวไทยถือว่าเป็นหนึ่งในความสมดุลของทีมเลยนะคะ ตั้งแต่ดูมาของทุกลีก เพราะแต่ละคนการันตีด้วยสถิติ การันตีด้วยอันดับ top 5 top 10 โอ้โห สุดยอดค่ะ สาวไทย ทายกันมาเลยค่ะ 3 คนใน 6 คน จะเป็นใครณเวลานี้ที่ถูกจ่อคิวเซ็นสัญญาในฤดูกาลหน้า ทั้งนี้ก็ไม่รู้นะคะว่าเจ้าตัวจะเซ็นสัญญาต่อในต้นสังกัดเดิมหรือไม่ หรืออยากไปเซ็นสัญญาต่อในลีกของประเทศอื่นๆก็ได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนักกีฬานะคะ แต่จ่อคิวแล้วอะ3คน ทายมาได้เลยค่ะ แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยคิดว่าจะเป็นใครใน 3 คนที่ถูกจ่อคิวเร็วขนาดนี้ เล่าสู่กันฟังกันเลยนะคะ ถ้ามีอะไรคืบหน้าแอดจะรีบนำมาเล่าให้ทุกคนทราบ อย่าลืมกด thanks รูปหัวใจหรือกดขอบคุณใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนให้แอดได้ทำคลิปต่อนำข่าวสารดีๆมาให้ทุกคนทราบกันนะคะ และถ้ามีอะไรคืบหน้าจะรีบนำมาเล่าให้ทุกคนทราบ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยลีกต่างประเทศด้วยค่ะ